กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยมีภารกิจสำคัญในการนิเทศ ติดตาม และประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละ คณะศึกษานิเทศทุกคนทำงานด้วยหัวใจของความเป็นครู ขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การปฏิบัติในทุกโรงเรียนทุกสหวิทยาเขต เพื่อให้การจัดการศึกษามัธยมศึกษาเกิดผลลัพธ์ที่แท้จริง กลุ่มนิเทศดำเนินงานภายใต้การนำของ นางจารุวรรณบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายกฤษดาพิมพันธ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คณะศึกษานิเทศของกลุ่มนิเทศ ประกอบด้วยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญจากทุกกลุ่มงาน ที่ร่วมแรงร่วมใจเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นายธีรพลเสาะแสวง ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สหวิทยาเขตเมืองม่วง สามสิบ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ศูนย์การเรียนรู้คณิตศาสตร์ นายธนาทุศรีวัน กลุ่มงานนิเทศ ติดตามและประเมินผลระบบการบริหารจัดการศึกษา สหวิทยาเขตน้ำนาบุญ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาหลักสูตร นายอานนท์วงศ์วิสิตรังสี กลุ่มงานส่งเสริม พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา สหวิทยาเขตผาแต้ม กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสุขศึกษา ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาเทคโนโลยี และสุขศึกษาและพละศึกษา นางจิราลังกา หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ สหวิทยาเขตเขมราชธานี กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ศูนย์การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และกิจกรรมแนะแนว นางณัฐภาตรงดี หัวหน้ากลุ่มงานวัดและประเมินผลการศึกษา สหวิทยาเขตเมืองดอกบัว กลุ่มสาระศิลปะ ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะและพัฒนาห้องสมุด นางสาวกชพรพันธ์สิริ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริม พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา สหวิทยาเขตผาแต้ม กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาเทคโนโลยี นางสาธิกาจันทนบ หัวหน้ากลุ่มงานเลขานุการ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สหวิทยาเขตพระศรีเจริญ กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม นางสาวจามรีเชื้อชัย กลุ่มงานการจัดการเรียนรู้ สหวิทยาเขตพระใหญ่เขื่องใน กลุ่มสาระภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ศูนย์การเรียนรู้ภาษาไทย และพัฒนาห้องสมุด นางสาวณประพัฒน์บุญสมศรี หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา สหวิทยาเขตหอไตร กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและคณิตศาสตร์ นายประดิภาสนิสา กลุ่มงานนิเทศ ติดตาม และประเมินผลระบบการบริหารจัดการศึกษา สหวิทยาเขตน้ำนาบุญ กลุ่มสาระการงานอาชีพ ศูนย์การเรียนรู้การงานอาชีพ นายปัญญาสัมภวงศ์และนางสาวชนันพัสรัตโน กลุ่มงานวัดและประเมินผลการศึกษา สหวิทยาเขตมิ่งมงคล กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวเกษินีโกมล หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริม พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา
สหวิทยาเขตเดชนาอุดม
กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
นางสาวณัฐวารีชัยพิมลกุล
หัวหน้ากลุ่มงานการจัดการเรียนรู้ สหวิทยาเขตเทพนิมิตร กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ศูนย์การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาวรัตติยานามวา กลุ่มงานพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ สหวิทยาเขตประทุมราชชานุมาน กลุ่มสาระศิลปะ ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะ นางดอกคูณวงวันวัฒนา กลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา สหวิทยาเขตประทุมราชชานุมาน กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นางณัฐมนพรนาปาน หัวหน้ากลุ่มงานนิเทศ ติดตาม และประเมินผลระบบการบริหารจัดการศึกษา สหวิทยาเขตเมืองม่วง สามสิบ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นางสาวปุณดา จิระจงวัฒนา กลุ่มงานเลขานุการ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สหวิทยาเขตวาริน กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ศูนย์การเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นายนุภัสกรอยู่สุข พนักงานธุรการชำนาญงาน กลุ่มเลขานุการ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา คณะศึกษานิเทศแต่ละท่านยังรับผิดชอบโครงการสำคัญระดับเขตและระดับชาติ อาทิ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและเทคโนโลยี โครงการ Pre-โอเน็ต และ โอเน็ต โครงการ iClassroom โครงการ โอ บี อี ซี Content Center โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ โครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และโครงการโรงเรียนสวนพฤกษศาสตร์ ทุกโครงการเกิดขึ้นจากความร่วมมือ ความตั้งใจ และความเป็นหนึ่งเดียวของทีมงานนิเทศ เพื่อพัฒนาโรงเรียน ครู และนักเรียน ให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ เรานิเทศด้วยใจเพื่อให้ทุกโรงเรียนก้าวไปด้วยกัน ความสำเร็จของนักเรียนคือแรงบันดาลใจของเรา เรามุ่งมั่นสร้างระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ เท่าเทียม และมีความยั่งยืน